โอ้โห
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผมนะฮะ
เอาละค่ะ ขอทักทายทุกคนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วีเจลูกเกดนะคะ จาก Channel V Thailand ค่ะ
สวัสดีครับผมนะครับส่วนผมไม่ใช่ใครนะฮะซึงรีครับผม
ซึ่งรีเปลี่ยนไปนะคะ
นี่ จะโดนชาว วี ไอ พี แบนหรือเปล่าวะเนี่ยนะฮะครับดีเจบอยชาคลินนะครับจาก
อ่ะ
เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits นะครับขอเสียงหน่อยแล้ว นี
วันนี้เราสองคนนะคะต้องขอต้อนรับทุกคนเลยนะคะ
่
เข้าสู่ Yamaha Innovative World ค่ะ
ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าโลกแห่งการผสมผสานครับผมลูกเกดของสุดยอดเทคโนโลยีขั้นเทพนะครับกับสุดยอดดีไซน์ในงาน
อ่า ใช่แล้วค่ะ
Bangkok International นะครับ Motor Show ครั้งที่ สามสิบสาม
สามสิบสาม
นะครับภายใต้แคมเปญ Yamaha Do Innovative นะครับกับความแตกต่างอย่างสร้างสรรค์ไม่ซ้ำใครประสานรวมเอาเทคโนโลยีดีไซน์แล้วก็ความสะดวกสบายเข้าไว้ด้วยกันครับ
ค่ะ อืม ถูกต้องนะคะ และปีนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเราเปิดตัวนะคะ ผลิตภัณฑ์ถึง สอง ผลิตภัณฑ์หัวฉีดนะคะ กับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ Yamaha ค่ะพี่บอย นั่นก็คือ
อืม
ที ที เอ็กซ์ หัวฉีดนะคะ และ Nouvo เอส เอ็กซ์ หัวฉีดค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มแรกนะคะ ภายใต้แคมเปญ Yamaha Do Innovative ค่ะ
ใช่แล้วนะครับพร้อมด้วยนวัตกรรมต่างๆจาก Yamaha อีกเพียบเลยทีเดียวนะครับที่
ใช่แล้ว
โดดเด่นทั้งเทคโนโลยีดีไซน์สมรรถนะและความแรงอีกด้วย
โอ้ แรงมากนะคะ และนอกจากนั้นพิเศษมากเลยนะคะ
ถูกครับ
เพราะว่าวันนี้ค่ะเราได้นำรถต้นแบบนะคะ จากโตเกียว Motor Show ปีล่าสุดเนี่ยมาจัดแสดง แล้วที่พิเศษเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่แบบเป็นต้นกำเนิดเลยนะคะ ของรถจักรยานยนต์คันแรกของ Yamaha นะคะรุ่นอะไรรู้ไหมคะ
ว้าว ครับผมอยากรู้
รุ่น วาย เอ วัน ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า มาให้เราได้ชมกันด้วย
โอ้ my god ปี
โอ้
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
จะได้ชมกันในงานวันนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญครับผมเมื่อวานนี้ครับผมใครไปมาบ้างเอ่ยว้าวเราก็ได้เปิดตัวนะครับ
ค่ะ อ่ะ
Yamaha ที ที เอ็กซ์ นะครับหัวฉีดอย่างเป็นทางการด้วยนะครับกับสุดยอดเทคโนโลยีและดีไซน์ขั้นเทพครับลูกเกดครับของรถจักรยานยนต์
ค่ะ ค่ะ
automatic ครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ดีไซน์แบบว่า
อ่า
futuristic นะฮะพร้อม่ด้วยห้าหนุ่ม
ใช
BigBang พรีเซนเตอร์ระดับเทพนะครับจากเกาหลีซึ่งได้ showcase นะครับกันไปเรียบร้อยให้ชาว
ค่ะ
วี ไอ พี ของเราเนี่ยนะฮะ
อ่าวันนี้
ได้หายคิดถึงกันหลังจากที่ไม่ได้มาเมืองไทยไปถึง
สองปีใช่ไหม
สองปีด้วยกันนะตั้งสองปีแน่คิดถึงหรือเปล่า
อ๋อ
นั่นไง
คิดถึงมากไหมคะ
อ่ะใคร
จริงเหรอ
ใครเป็นแฟนคลับ G-Dragon เนี่ยขอเสียงหน่อยสิอ่ะแฟนคลับแทยัง ว้าว
แล้วใครเป็นแฟนคลับของซึง หนูหนู
อ่ะใครเป็นแฟนคลับของท็อปบ้างครับ ว้าว ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ด้วย
นั่นไงโอเคครับ
เชื่อว่าทุกคนคงพร้อมแล้วนะคะที่จะไปพบกับ
ขาดขาดไปคนหนึ่งขาดคนหนึ่งเดซ่า
เอาใครอีกใครอีก
โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมลูกเกดครับ
ไปพบกับเขากันเลยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับ BigBang
บิ๊กแบง
What's up, Thailand?
สวัสดีค่ะ
안녕하세요
안녕하세요.
โอ้โหตัวจริงเสียงจริงอยู่กับเราแล้วนะคะแล้วเราก็มีล่ามนะคะพี่อึนบี สวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวรอเก้าอี้นิดนึงนะคะ อ่า
แหม่นะหายคิดถึงกันไปเรียบร้อยนะครับ
ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะได้พูดคุยกับเขานะคะถึงความคิดถึงที่มีต่อ วี ไอ พี ชาวไทยของเราด้วยนะคะแล้วก็ผลงานของเขาด้วยนะคะพี่บอย อ่าเก้าอี้มีแล้วเดี๋ยวเชิญนั่งเลยค่ะ
네, 자리에 앉아주실게요.
เออนะ พี่พี่ยืนตรงนี้แล้วพี่เกิดเนาะ
อ่ะเกิด มาถึงช่วงแรกนี้นะคะเดี๋ยวให้หนุ่มๆ BigBang เนี่ยทักทายแฟนๆนิดนึงดีกว่าค่ะ
네, 일단 먼저 인사 부탁드릴게요.
One, two, three, what's up, we're Big Bang!
ว้าว อ่ะมานะฮะต้องให้แนะนำตัวกันอีกทีหนึ่งนะครับจะได้แบบว่ากรี๊ดกันให้ชื่นใจสักหน่อยนะครับว่าใครเป็นใครบ้างครับผม
ทีละคนเลย
네, 각자 소개도 부탁드릴게요.
예, 아, สวัสดีครับ 예, 아, 반갑습니다. 저는 탑이고요. 이렇게 많은 팬 여러분들께서 모여주신 거 보니까 굉장히 너무 기쁩니다. 감사합니다.
ค่ะ รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้มาที่ Motor Show วันนี้นะคะ คนมาเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ เยอะมากค่ะท่านต่อมาค่ะ
네, สวัสดีครับ 대성입니다. 네, 이렇게 야마와 같이 좋은 시간 갖게 돼서 너무나 기쁘게 생각하고 있습니다. 감사합니 다.
ค่ะ คุณแดซองนะคะ รู้สึกดีใจมากที่ได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้กับยามาฮ่าค่ะ
ว้าวเดซัง ต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับ 어, 태양입니다. 네, 반갑습니다.
ค่ะ ท่านต่อมาเลยค่ะ Next please.
สวัสดีครับ I'm Brandon. Glad to meet you.
ต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ
แม่
ได้ยินเสียงครบทุกคนแล้วนะคะ
นะอ่ะ โอเคนะครับมาเรามาคุยกันนิดนึงดีกว่านะครับต้องบอกว่างานนี้เนี่ยนะฮะต้องถามหนุ่มๆ
ค่ะ
BigBang ก่อนเลยนะครับว่าได้มาเยี่ยมชาว วี ไอ พี เอ่อได้มาไม่ได้มาเยี่ยมชาว วี ไอ พี เนี่ยถึงสองปีเต็มๆเลยทีเดียวชาว
อ๋อ
วี ไอ พี นี่คิดถึงมากๆเลยนะ
ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้กลับมาเยี่ยมเยือนชาว วี ไอ พี นะครับที่เมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งฮะ
네, 태국에 이 년 만에 오시는 거예요. 되게 오랜만에 오시는데 기분이 어떠세요?
어, 일단 일 년 만에 찾아뵙게 됐는데 어, 이렇게 많은 분들이 반겨주셔서 너무나 반갑고요. 너무나 감사드리고 어, 태국엔 올 때마다 항상 많은 분들이 너무 많은 사랑을 주셔서 어, 올 때마다 좋은 추억을 갖고 돌아갈 수 있는 것 같습니다. 어, 반갑습니다.
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากนะคะ
ครับ
เพราะว่าไม่ได้มาเยี่ยมเมืองไทยถึง สองปีเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าทุกครั้งที่มาเยี่ยมเมืองไทยอะค่ะ
ว้าว
ทุกคนให้การต้อนรับดีมากเลยนะคะ
ใช
อย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
่
รู้สึกดีใจมากเขาเลยคิดว่าน่าจะมีได้ความทรงจำดีๆ กลับไปที่เกาหลีค่ะ
โอ้น่ารักมากจริงๆ
แม่นะ
แล้วกลับมาคราวนี้นะคะ กลับมาในฐานะของพรีเซนเตอร์รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
네, 이번에 야마하의, 야마하의 광고 모델이 되셨잖아요. 기분이 어떠세요?
일단 어, 야마하라는 이 저희 바이크 브랜드에 저희가 이렇게 어, 하게 된 거는 굉장히 영광이라고 생각하고요. 예전부터 항상 야마하의 그 바이크를 굉장히 동경하고 멋있다고 생각했었는데 어, 모델이 돼서 굉장히 기쁘고 또 이렇게 특별히 태국에 오게 돼서 태국 팬 여러분들을 만날 기회가 생긴다는 것에 대해 굉장히 감사하고 있습니다.
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Yamaha นะคะ เพราะว่าพวก
ค่ะ
BigBang เนี่ยเขาชื่นชอบมอเตอร์ไซค์ Yamaha อยู่แล้วนะคะ
ว้าว
ก็เลยอยากเป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าต้องขอขอบคุณทาง Yamaha นะคะ ที่เลือก BigBang นะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ต้องขอขอบคุณ Yamaha ที่เรียก BigBang มาที่เมืองไทย เพื่อที่จะมาเจอกับ วี ไอ พี ทุกๆท่านค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
นะครับโชว์ วี ไอ พี ก็รู้สึกชื่นใจไหมครับ นะฮะต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกเลยทีเดียวนะครับของห้าหนุ่ม BigBang นะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน Bangkok International Motor Show นะครับอยากทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะหนุ่มๆนี่นะครับเคยเคยได้ยินงานนี้มาก่อนหน้านี้บ้างหรือเปล่าครับผม
네, 이번에 처음으로 Motor쇼에 오게 되셨는데 혹시 오시기 전에 태국에 이런 Motor쇼가 있다는 걸 알고 계셨나요?
어, 사실 저희가 이렇게 참여하게 돼서 알았고요. 어, 굉장히 들뜬 마음으로 왔습니다. 그리고 직접 와보니까 어, 이 무대라든지 이렇게 사람들을 보니까 너무 멋있고 좋네요.
ค่ะก็จริงๆแล้ว เพิ่งรู้นะคะว่ามี Motor Show ที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
อืม
พอมาถึงแล้วอะค่ะเขาบอกว่าเวทีก็อลังการแล้วคนก็เยอะมากเลยนะคะ
อลังการ
รู้สึกดีใจที่เชิญ BigBang มาที่ Motor Show ค่ะ
ว้าวนะครับแล้วก็
ค่ะแหมเราก็ดีใจเนาะ
ใช่นะครับถามอีกนิดนึงนะครับว่ารู้สึกยังไงที่ได้มาร่วมงานนะครับ
ค่ะ
Motor Show ในครั้งนี้ซึ่งต้องบอกว่าแฟนคลับนี่เยอะมากถึงมากที่สุดเลยทีเดียวครับผมกึนบีฮะ
เออ ค่ะ
네, 여기 앞에 계신 팬분들이 오늘 BigBang 분들이 오신다는 걸 알고 새벽부터 와서 기다리셨대요. 이렇게 Motor Show에 오셨는데 기분이 어떠세요?
어, 일단 정말 예상 외로 너무나 많이 팬분들이 와주셔서 너무나 감사드리고 저희가 이렇게 좋은 자리에 또 좋은 팬분들과 이렇게 오랜만에 만날 수 있게 되어서 지금 너무 기분이 좋습니다.
ค่ะก็จริงๆเราเขาไม่ได้นึกว่าจะมีชาว วี ไอ พี มาต้อนรับให้กับ
ค่ะ
BigBang เยอะขนาดนี้นะคะรู้สึก
มาตั้งแต่โอ้โหมาตั้งแต่เช้าเลย
อ
เอ่อ 새 벽부터 오셨대요.
ืม
ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆอะค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาร่วมงานที่
ค่ะ
Motor Show กับยามาฮ่าแล้วก็ชาว
อ่า
วีไอ พี ด้วยค่ะ
ค่ะทีนี้ในฐานะที่หนุ่มๆเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านะคะช่วยบอกพวกเราหน่อยได้ไหมคะว่าดียังไงอ่า
ครับผม
네, 이렇게 야마하의 광고 모델이 되셨는데 야마하 티티엑스의 장점이 있다면은 뭐가 있을까요?
그 말 그대로 trendy, 테크놀로지, 어, exciting이 정말 잘 표현된 것 같아서 저희랑도 굉장히 잘 어울리는 것 같아요. 어, 저희들의 스타일이라든지 저희들의 음악 또한 어, 일맥상통한다고 생각하는데요. 어, 지금 이후에 컨셉과 저희 BigBang이 하나가 돼서 굉장히 좋은 효과가 나는 것 같아요.
ค่ะก็จริงๆแล้ว Yamaha ที ที เอ็กซ์ อะค่ะมาจาก Trendy แล้วก็เทคโนโลยีแล้วก็ Exciting นะคะ
ค่ะ ใช่
รู้สึกว่า
ค่ะ
สามคำนี้เหมาะกับทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็เหมาะกับ Big Bang นะคะ
เออ
แล้วก็คิดว่า Yamaha ที ที เอ็กซ์ แล้วก็ Big Bang นะคะจะร่วมเป็นหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะทำให้แบบมอเตอร์ไซค์ ที ที เอ็กซ์ นะคะ อลังการแล้วก็ให้เด่นกว่าเดิมด้วยนะคะ
นี
แล้วก็
โอ้
รู้สึก
่
โห
ว่าเหมาะกับคอนเซปต์ของ Big Bang มากเลยนะคะเพราะว่าดีไซน์ก็สวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนแรกที่พวกเขาเห็น พวกเขาก็รู้สึกตกใจมากกับดีไซน์แล้วก็เทคโนโลยีค่ะ
สวย
ครับผมนะฮะอ่ะถามอีกคำถามหนึ่งกันแล้วกันนะครับแน่นอนว่ารถจักรยานยนต์
ค่ะ
Yamaha ที ที เอ็กซ์ นี่นะครับต้องบอกว่าเห็นครั้งแรกนี่นะครับหลายคนก็สะดุดตากับแบบดีไซน์ที่มันแบบว่าเป็นแบบ
ค่ะ futuristic
futuristic อ่ะเออนะ
ล้ำล้ำ
ถูกต้องเหมือนแบบก้าวไปในอนาคตอะไรอย่างนี้ทีนี้เนี่ยนะครับจะถามหนุ่มๆ BigBang นิดนึงก็แล้วกันว่าสมมุติว่าขับนะครับ Yamaha ที ที เอ็กซ์ ไปในอนาคตได้เออนะครับหนุ่มๆ BigBang เนี่ยนะครับอยากขับไปในอนาคตแล้วก็ขับไปในช่วงไหนและอยากเห็นอะไรกับตัวเองในอนาคตบ้างนี
네, 이 야마하의 티티엑스가 디자인이 되게 화려하고 특이해요.
่
거의 미래에서 온 오토바이처럼 같은 기분을 주는데요. 만약에 BigBang 분들이 야마하 티티엑스를 타고 미래로 가신다면은 미래의 어떤 곳에서 어떤 일을 하고 계실 것 같아요?
ครับไปไหนดีฮะ
질문이 굉장 히 질문이 굉장히 어려운데 어, 저희는 미래에서도 와이지 스튜디오에서 음악을 만들고 있을 것 같습니다.
ค่ะจริงๆแล้วคุณเทยังบอกว่าคำถามนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสมมติไปที่อนาคตนะคะ น่าจะอยู่ที่สตูดิโอของ
อืม
วาย จี แล้วก็กำลังทำเพลงของ
โอ้
BigBang อยู่
ว้าวแทยองอ่ะน่ารักอ่ะ
멋있다고 요즘에 태국에서 유행하는 그 단어거든요. 방금 그 단어가 태국에서 엄청 유행하는 단어예요.
어떻게 하는데? 어떻게 말하는 거예요?
น่ารักจริงๆนะอ่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่เราไม่พูดไม่ได้นะคะกับ
อืม
tagline ใหม่ของเขานะคะกับ Do Innovative ถามหนุ่มๆนิดนึงนะคะว่า Do Innovative ในความคิดของหนุ่มๆ BigBang เนี่ยคืออะไร
네, 이번에 야마하에서 Do Innovative라는 새로운 테마를 갖고 돌아왔어요. BigBang 분들에게 Do Innovative는 어떤 의미를 갖고 있나요?
어, 뭔가 가장 저희의 음악과도 비슷한데 항상 실험 정신이 강한 게 저희의 Do Innovative 같아요. 그래서 항상 뭐든지 남들이 안 간 길이라든지 남들이 안 한 것들을 저희가 항상 먼저 실천하는 그런 게 저희한테는 가장 중요한 일인 것 같습니다.
ค่ะคิดว่าธีมของ Yamaha ที่ซึ่งเป็น Do Innovative นะคะเหมาะกับ
ค่ะ
BigBang มากเลยนะคะ
อ่า
เพราะว่า BigBang เป็นวงที่ชอบทำอะไรที่คนอื่นไม่เคยทำมาก่อนใช่ค่ะ
แตกต่าง
แล้วก็ซึ่ง Yamaha นะคะก็แตกต่างกว่าเอ่อมอเตอร์ไซค์ที่อื่นๆเลยนะคะ
ค่ะ อื่น ถูกต้อง
เขาก็เลยบอกว่าเหมาะกับ BigBang มากเลยนะคะ
ว้าวนะฮะ
나 라라
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะแดซองแดซอง
老瓦啦。
โอเคก็สู่คำถามต่อไปกันแล้วกันนะครับทราบมาว่าทราบมาว่า
เมื่อวานใช่ไหมคะเออ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับหนุ่มๆ BigBang ก็ได้ไป showcase สุดมันกันเลยทีเดียวนะครับให้เราสาวกชาว วี ไอ พี เนี่ยนะครับได้กรี๊ดกราดกันไปเรียบร้อยนะครับอ่ะกับงาน
เออ ค่ะ
Yamaha Present นะครับในส่วนของคอนเสิร์ตแบบเทพเลยทีเดียวนะที่จัดขึ้นที่ลานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวานนี้
ค่ะ เออเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าชาว วี ไอ พี เนี่ยมาให้การต้อนรับกันแบบเต็มที่เลยทีเดียวรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ
네, 어제 센트럴월드 앞에서 신들의 콘서트라는 테마를 갖고 콘서트를 이제 하셨는데 기, 어떠셨나요, 어제?
일단 오랜만에 태국 팬 여러분들 앞에서 저희들의 신곡을 들려드릴 수 있는 기회가 있어서 너무 좋았고요. 어, 개인적으로는 어, 사실은 콘서트라고 하지만 굉장히 짧은 콘서트였기 때문에 어, 조금 아쉬움도 많이 남아요. 저희도 그렇고 팬 여러분들도 그럴 거라고 생각이 되는데 아마 다음 기회에 정말 저희들의 콘- 완벽한 콘서트를 보여드릴 수 있을 거라고 생각이 됩니다.
ได้
เมื่อวานรู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้มาเจอกับ วี ไอ พี ทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้ให้ฟังเพลงใหม่จากอัลบั้มใหม่ด้วยนะคะ
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกนะคะ
ค่ะ ครั้งแรกเลย
ที่เมื่อวานที่ BigBang ร้องให้ทุกๆท่านฟังกันนะคะ แต่ว่ารู้สึกเสียดายนิดนึงที่ร้องไปแค่ห้าเพลงนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าทุกคนไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคราวหน้าเขาจะกลับมากับคอนเสิร์ตใหญ่ของ BigBang
ว้าว ใครอยากดูบ้างคอนเสิร์ตใหญ่จาก BigBang
지금 여기 다들 콘서트 너무 보고 싶으시다고.
งั้นสุดท้ายเดี๋ยวให้หนุ่มๆฝากผลงานนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ซิงเกิลต่างๆนะคะ แล้วก็เราจะไปเจอหนุ่มๆได้ที่ไหนบ้าง
ใช่ใช่ใช่แฟนคลับ
네.
จะได้ติดตามกันที่ไหนอะไรยังไงอยากให้ฝากนิดนึงครับผม
ค่ะ
네, 마지막으로 팬분들한테 한마디 해주시고 앞으로의 활동 계획도 말씀해 주세요.
네, 일단 저희가 이제 Alive 앨범을 한국에서 내고 그리고 이제 활동을 하고 있기 때문에 앞으로는 저희 Alive 앨범으로 여러 가지 활동을 할 예정이에요. 그리고 이제 Alive 월드 투어가 남았는데 어, 저희가 그때 꼭 태국 팬 여러분들 앞에서 좋은 공연을 보여드렸으면 좋겠습니다. 그때까지 항상 건강하시고 어, 정말 멋진 공연으로 보답하겠습니다. 감사합니다.
ค่ะ
ผมรักแฟนชาวไทยมากๆครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วแล้วแล้ว
แล้วก็ แล้วก็เขาบอกว่าอัลบั้มมินิอัลบั้ม
เอาอยู่
แล้วก็คืออัลบั้มของมินิอัลบั้ม Alive นะคะ ก็เพิ่งออกเอ่อวางแผนไปไม่นานนี้นะคะ ก็คงจะคงจะยังทำงานกับเอ่ออัลบั้ม Alive อยู่นะคะ แล้วก็
ครับ
ทุกคนไม่ต้องเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่า BigBang จะกลับมาที่เมืองไทยเล่นคอนเสิร์ต Alive Tour สิบสอง เมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าต้องคอยติดตามนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนแล้วก็ให้ความรักกับ BigBang ตลอดไปด้วยค่ะ
โอเค
โอ้โห
เอาล่ะพี่บอยมาถึงช่วงนี้นะคะ ไหนๆหนุ่มๆก็อยู่กับเราครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ทั้งห้าหนุ่มเนี่ยนะคะ ฝากลายเซ็นนะคะ
ใช
บน่รถจักรยานยนต์ Yamaha ที ที เอ็กซ์ เป็นที่ระลึกเลยดีกว่า
นี่เป็นที่ระลึกกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับ
คันสีแดง คันสีแดงดำนี่นะคะ
여기 앞 에 있 는
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ้าวไม่ใช่
앞에 있는
This one the viewer one
여기 앞에 있는 빨간색이랑 검은색 오 토바이가 있어 요.
เซ็นตรงไหนก็ได้นะคะ
เซ็นเซ็นในส่วนของรถคันนี้นะครับคันนี้คันเดียวนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วก็คันนี้เนี่ยจะอยู่กับเรานะคะไปจนถึงเสร็จสิ้นกิจกรรมเลยที่บูธของเรานี่แหละนะคะ
เอาเลยเอาเลย ถูกต้องนะครับแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับใครที่นะครับเป็นสามสิบผู้โชคดีนะครับที่ร่วมกิจกรรมกับเรามาก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีโอกาสจะได้เข้ามาใกล้ชิดกับห้าหนุ่ม
ค่ะ
BigBang ด้วยนี
โอ้โห ได้ซีดี่พร้อมลายเซ็นด้วยนะคะ
승 희 씨,승희 씨.
ไม่ธรรมดาเนาะมีแค่ที่นี้ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วนะครับกับยามาฮ่าของเรานะฮะ
ค่ะ โอ้โห ตอนนี้หลายๆคนที่ได้ยินเสียงเราอยู่นะคะ คงจะเอ๊ะเราอยู่ที่ไหนกันต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่บูธยามาฮ่านะคะกับ Yamaha Innovative World นั่นเอง
ถูกต้องนะครับในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบสาม นะครับ
โอ้และพิเศษมากเพราะวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากพรีเซนเตอร์นะคะ มาพูดคุยกับเราบนเวทีนะคะ กับห้าหนุ่ม
ถูกต้อง
BigBang เลยทีเดียว
พร้อมๆกับชาว วี ไอ พี ทุกๆคนเลย
เอาล่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงช่วงนี้เดี๋ยวเราขอเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะคะขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับ BigBang นะคะบนเวทีเลยค่ะ โอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับมิสเตอร์ฟูมิอากินางาชิมะนะคะ ประธานกรรมการบริหารนะคะ บริษัทไทยยามาฮ่า Motor จำกัดค่ะ เชิญคุณประพันธ์พงษ์ธนวสิทธิ์นะคะ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยามาฮ่า Motor จำกัดค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับคุณจินตนาอุดมทรัพย์นะครับผู้จัดการใหญ่ด้านการค้ากรรมการบริหารนะครับขอเรียนเชิญนะฮะและขอเรียนเชิญคุณสวงสุดามนัสบุญเพิ่มพูนนะครับผู้จัดการทั่วไปฝ่ายสื่อสารการตลาดและประชาสัมพันธ์ครับผมขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็มอบช่อดอกไม้ให้กับห้าหนุ่ม
ค่ะ
BigBang ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะฮะ
สุดยอดนะคะทั้งพรีเซนเตอร์แล้วก็นวัตกรรมนะคะ กับดีไซน์แบบ futuristic นะคะ ที่ผสมผสานความแตกต่างความล้ำความแรง
ใช่แล้วนะครับแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันกับ
ค่ะ
Yamaha ที ที เอ็กซ์ นะฮะ
ค่ะ อย่างที่บอกเราเปิดตัว สอง ผลิตภัณฑ์หัวฉีดนะคะ ทั้ง ที ดี เอ็กซ์ แล้วก็ Nouvo เอส เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มแรกภายใต้แคมเปญ Yamaha Do Innovative ด้วย
ถูกต้องนะครับส่วน Yamaha ที
นะคะ
ทีเอ็กซ์หัวฉีดนะฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีดีไซน์ขั้นเทพเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้ว เอาละขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราทุกท่านด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้บริหารของเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปเป็นช่วงที่เราจะมอบลายเซ็นแล้วก็ซีดีให้กับแฟนๆ วี ไอ พี
ใช่แล้วนะฮะ โอ้โหแนวแรงแนวแรง
เอาล่ะ ใครที่เป็นผู้โชคดี สามสิบ คน รู้สึกว่าจะอยู่กับเราแล้วเนาะ
ถูกต้องนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเชิญนะคะ วี ไอ พี ที่โชคดี สามสิบ คนขึ้นมา รับลายเซ็นแล้วก็ซีดีนะคะ อย่างใกล้ชิดบนเวทีเลยค่
ใช่แล้วนะครับอัลบั้ม Alive ของพวกเขานะฮะ
ค่ะ มาแล้วยินดีด้วย
มาแล้ว
มาจากมาจากคนแรกมานี่เลยค่ะ ค่ะเรียงเลยค่ะ เรียบร้อยขอบคุณมากนะคะอ่ะคนต่อไป
เอาละ วี ไอ พี ห้าคนกลุ่มต่อไปเชิญเลยนะครับ
มาด้านนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ เรียงกันเลยนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ ได้กอดด้วยอ่ะ ได้อยู่ใกล้ๆ ได้ใกล้ชิดด้วยอ่ะ
คนต่อมาเลยค่ะ
ห้าคนต่อมาเชิญเลยครับนี
สิบคนไปแล่้ว
ข้างล่างข้างหลังอิจฉาเปล่าโอ้โห นะ เอาละ มีร้องไห้ด้วย มีร้องไห้ด้วย ห้าคนต่อไปเชิญเลยครับ
มาเลยค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ พี่ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ โอ้โห ห้าคนต่อไปเชิญเลยครับ ผู้โชคดีทั้งหมดมีสามสิบคนนะครับลูกเกด
สามสิบคนสามสิบสอง
อ๋อฮะ เราสองคนด้วยเหรอฮะ เดี๋ยวไว้ช่วงท้ายไว้ช่วงท้าย
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นงานที่รวบรวมเรา วี ไอ พี
ครับผมนะครับ
ของ Big Bang ได้เยอะมากนะคะ
ห้าคนห้าคนต่อไปมาเลยนะครับ เอาเหลือแค่สามคน ถ้าเหลือแค่สามคน พี่ขอเป็นคนหนึ่งด้วยได้ป่ะ
อ้ายไม่ได้ น้องคนนั้นตาเขียวปัดเลย แต่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคครับผมผ่านไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ วี ไอ พี ทั้ง สามสิบ คนของเรานะครับที่ได้รับลายเซ็นนะครับกับมือแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับห้าหนุ่ม BigBang ด้วยกับอัลบั้ม Alive นะครับ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆ Thank you very much you guys for coming up.
ครับผมขอบคุณครับขอเสียงหน่อย
เอาล่ะวันนี้นะพี่บอยต้องบอกว่า เราต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะบูธรอบๆข้างด้วยนะคะ ที่ให้พวกเราได้เจอกับ BigBang นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Stallion บิ๊กบูไฮคูคิดนะคะ
ถูกต้องครับ
รวมถึงแคทโจ๊กเนิร์ดช็อป พี เอส ซี ซี และกัมปีชาแนลด้วย
กับปีชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับทำให้น้อง ๆ ชาว วี ไอ พี ของเราเนี่ยนะครับได้มาใกล้ชิดนะครับกับ ห้า หนุ่ม BigBang นะครับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของ Yamaha นะฮะ
และตอนนี้เราก็หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับกิจกรรมดีๆครั้งหน้า
ครับผมส่วนผมดีเจบอย ชาครินชุมมิ่งนะครับ วันนี้รู้สึกสนุกสนานมาก ๆ นะครับ แล้วก็มีความสุขมาก
ค่ะ
ๆ ที่ได้เจอกับชาว วี ไอ พี นะครับ
ค่ะ ลูกเกดด้วยต้องลาไปแล้วนะคะ
ครับผมวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
집에 가는 듯 보이지만 쉽지 않아. 남들의 시선을 피해 결코 숨지 않아.